สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel คมเพชร แฟร์เท็กซ์ อาสาหยุดไร้พ่าย ชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูล ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 คมเพชร แฟร์เท็กซ์มวยฝีมือเชิงสูงวัย 24 ปีจากเมืองย่าโมโคราช เดินหน้าลุยล่าแต้มชัย 6 ไฟต์ติด ปะทะแกร่งชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูล จอมบู๊อาวุธหนักแรงวัย 26 ปีจากสตูล เจ้าของผลงานชนะน็อก 4 ไฟต์รวด ในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคชเวท 126 ปอนด์ ขึ้นคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 86 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ สำหรับคมเพชร แฟร์เท็กซ์เปิดตัวในศึก ONE ลุมพินีนัดปฐมฤกษ์เมื่อ 20 มกราคม 2566 พ่ายคะแนนพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท 115-125 ปอนด์คนปัจจุบัน ก่อนพลิกสถานการณ์กลับมาเก็บชัย 5 ไฟต์รวด และคว้าโบนัส 350,000 บาทไปครองได้ 1 ครั้ง ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 75 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา คมเพชร แฟร์เท็กซ์ระเบิดฟอร์มสมราคาขึ้นป้ายคู่เอก ไล่ตอนเอาชนะโอมาร์เอลฮาราบีคู่ชกจอมแกร่งจากเลบานอนไปได้อย่างเหนือชั้น โดยคะแนนเอกฉันท์ช่วยเพิ่มความมั่นใจของตัวเองขึ้นไปอีกขั้น ตอนนี้ผมมีความมั่นใจมาก คุ้นชินกับการชกนวมเล็กมากขึ้น ผมมั่นใจในสภาพร่างกาย และฟอร์มการชกกำลังมา ผมมั่นใจทุกอย่างเลย สาเหตุที่ผมฟอร์มดี เพราะตั้งใจซ้อม อยู่ในระเบียบวินัย และมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะตั้งแต่เข้ามาชกใน ONE ลุมพินี ไฟต์แรกที่เจอกับพระจันทร์ฉาย ผมก็อยากคว้าโอกาสไปชกใน ONE แชมเปี้ยนชิพให้ได้มาตลอดครับ ชาติพยัคฆ์เป็นมวยจังหวะฝีมือ เมื่อเข้ามาชกใน ONE ลุมพินี เขามีหมัดฮุกซ้ายที่อันตรายและหนักแรงแม่นยำมาก ส่วนจุดอ่อนยังมองไม่ค่อยชัด ผมยังเห็นเขาชกไม่เยอะ เพราะน็อกคู่ชกเร็วไปก่อน แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ตัวเองมีเหนือกว่าคือความเร็ว และมีอาวุธหลากหลายครับ ไฟต์นี้มีความสำคัญต่อตัวผมมาก เพราะว่าผมชนะมา 5 ไฟต์รวด ก็อยากจะรักษาสถิติความฮอตของตัวเองต่อไป รวมถึงอยากได้เงินโบนัสและสัญญา ONE เอาไว้รับขวัญลูกที่กำลังจะลืมตาดูโลกด้วย ภรรยาตั้งครรภ์ได้ 7 เดือนแล้ว ตอนนี้ผมมั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะ 6 ไฟต์ติดต่อกันให้ได้ครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch.onefc.com บางประเทศ และทาง YouTube ONE คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.ส่วนช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่มสัญญาณสดเวลา 20:30 น.และสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ห้ามพลาดชมกันนะครับ